มาบ่น้องสาวจัน
ยัง
อ๋อคือคือคุมื้อนี่ไปได้อยู่เนาะ
ยังบ่มา เอากะ
บ่แบบเจ้านี่นะ
ลอยสบายดีเด้อสบายดีนั่นน่ะ
สบายดี
แบบคนหนึงไปคนหนึงเบิ่งน่ะนะ
โดย
แม่ดาลีบ่บ่ได้กินข้าวเป็นสิบมื้อนะ
ได้อยู่เนาะ
สบายดีสบาย
ทางน่ะ
โดย ได้ได้นางบุญเพ็ง
อดข้าวเป็นสิบมื้อนะวะ
นบเอ๊ะ
โดย
นบ
มันสิบ่เมื่อยบ่อยาก
สบายดีป้าลุงสิ
สบายดีป่ะ
เมื่อแล้วหากให้ได้ได้มันกินนะบอกน้ำไม้นะบอก
ป้าลุง
บอกบอกมันนะแล้วมันกระตอกกันแตกกินไป
บอดู เออ
อืม
ว่าไปเลยนะจะได้กินนะ
เธอก็เมื่อยก็ไม่ได้ไปให้
หมักลำไย
เอาเอ๊ะ
ยาอดเอา
เฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาลูก
ขอบใจเด้อสิ
อืม
เออ
เอา
กินเป็นอยู่บ่ลำไยน่ะ
อย่าไปให้น้อง
บ่น้องบุญเพ็ง
อมเด้
กินโลดกบมันสิตายไปเลยเด้อเหยียดแข้งเหยียดขาไปเลย เห็ดกินแม่นางลอย ก่อนที่มันสิตายเบิด
ไปหาปืนก่อนไปหาปืน
ป้าไปหาพื้นกับปอดป้า
ไปได้แม่ไปกับหลาน
ป้า
เนาะไปสิเอา
นี่เด้ให้อยู่นี่ป้า
นี่ให้อายจะเบิ่งก็ได้เบิ่ง อายจะเบิ่งก็ได้เบิ่งท่าแป๊บนึง
จักไปได้ไปเอา
จักอยู่บ่ทางไปหาพื้นบัดนี้
หาแถวป่าเลยนะ
ไปเลยแม่
บ้านนรก
ลุกไปแล้วแล้ว ได้
ลงมาลงมา
ไปแล้วแม่จะไปหาพื้นกะให้อันลุงนี่เลยเบิ่ง
ถ่าแป๊บหนึ่ง
สี่
บุญเพ็งก็จะไปนำบ่
บ่ไปนะบุเพ็ง
โอ้ยคนหาเป็นเลย
อืมบุญเพ็งเฮงเต็กไปนำ
ไปโลด
ตาแม่บ่ได้ขาดแม่บ่ได้บุญเพ็งนี่
ครับนางลอยหยุดไปหาพื้นมาต้มกบก่อน
นี่แหละเนาะเราก็แบบ
พื้นดัง
ครอบครัวนี่แบบ แต่เกิดมานี่ก็ครอบครัวเขาเป็นแบบนี้เลยแม่นบ่
แบบนี้เลย
บ่เคยว่าสิสบายนะหมู่แบบว่ากิน กินอิ่มนอนหลับบ่เคยเนาะ
บ่เคย
แบบว่าอดๆอยาก
อดอดละอยาก
ๆอืม
ยังไผผู้ท่านได้อันแต่ง เอาลูกเอาเมียยังบ่ได้สร้างครอบสร้างครัวเบิดในเฮือนน่ะ
เงินคอย
ยังแต่เจ้านี่บ่
ยังติดคอยนี่แหละ
เรากับน้องแล้วก็คือคือนี่กัน
คอยกำนอง
ยังแต่ผู้ที่ว่าเป็นกึกหัน
โดย
กับหลาน
กะหันน่ะมีเบิดแล้วเนาะ
โดย
เป็นจะได้จึงบ่อยากเอาลูกกับเมียบ่มีผู้เอาบ่
เอาโว้เฮาบ่มีเงินจะแต่งเขานะ
บ่มีเงินอยากแต่งเขา
เฮาก็คนทุกข์คนยากเอาโว้ เฮาก็มาอุ่นน้ำเขานะ
เจะ ย่านบ่กุ้มบ่หุ่ม
อืม
อายเขานะ
เขานี่บ่
อายเขา
ละอายเขา
โดย
บ่
เฮาพันบ่มีดิ
อืมอยู่ไปเนาะ
อยู่ไปไม่มีแล้ว
มันสิบ่เป็นโสดตลอดบ่สาพังเว้านี่ <laughs> เนาะบ่จ้อย
อืม
หากคิดอยากได้อยู่บ่
โดย คิดได้อยู่ให้มีผู้เอาเอามีผู้เอาก็ยาแล้วเฮาบ่มีเนาะ
คิดจะได้อยู่เนาะ
ฉันเอา คันเอาไปก็จักสิหาในใดจักสิกิน
จักสิหาแนวใดเงินคำแบบของมือนี่โอ้มันแพง
กระดองกระแพงบ่
ค่าดองกับแพงสาวห้าล้านสามสิบล้านจะไปหาเงินอยู่ไสเนาะ
อยู่ในบ้านทันใด
โดย
สิไปหา
ชาวหาล้านสามสิบล้านบ่ได้บ่จอยเอ้ย
จะสิไปหาอยู่ไสสามสิบล้าน
ข้อยสิไปหาอยู่ไสสาวสามสิบล้านข้อยก็ยอมแล้วข้อย
อืม
จะตายบ่ได้มีน้ำเขาบาด
<laughs> บ่ได้แล้ว
บ่ได้
อยู่ไปแบบนี้แหละ
อยู่ไปซื่อๆนี่แหละเนาะ
อยู่ไปซื่อๆแบบนี้แหละ
อืม
จักปีแล้วจำอายุได้อยู่บ่
ไป
เจ้านะ
ข้อยประมาณสาวห้าสาวแปดนั่นแหละจำได้ คิดว่า
คิดว่าได้เราคิดว่าเราก็ยังจำบ่ได้
คิดว่า
เราก็บ่น่าจะประมาณสามสิบนี่แหละคิดว่านะเฮาคิดว่า
ประมาณสามสิบ
อันนี้
สามสิบปลายที่จะได้อยู่เนาะ
อืมอืมประมาณนี้
เพราะว่าน้องลอยนี่ก็เป็นน้องเจ้าหรอวะ
แม่น
แล้วก็รับพรกับน้องเจ้าอีก
เพราะว่า
โดย
อันนี้บัตรคนหนึ่งนี่เด้
อันนั้นว่าพรวิไลนะ บัดคนบ่ผู้กึ่งนี่กึ่งนี่
ชื่อไหน
อยู่นางปานอยู่นะ
อีกบ่
ๆเออนางปานอยู่จุดชุบอยู่เพียงนะ
อยู่อันนั้นน้องเบน
เออน้องเบนนะ
น้องเบนน้อยนะ
อันนี้น้องเราแต่ละคน
น้องเราสี่คนได้เนาะ
อืม
โดย
ยังมีอีกเด้แม่นแล้ววะ
แม่น
อันนี้
สามสิบขึ้นนี่ได้แล้วข่อยว่านี่
ได้
ได้แล้ววะ
เพราะว่าน้องลอยกับซาซองเลยนี่
เราครับ เราก็จำอายุบ่ได้คือกัน
ข้อยก็จำอายุบ่ได้คือกันข้อยก็บ่ได้วนกับอายุนะ
อืม
อืม ก็ คิด เนาะ
โดย
เฮ็ดหยังก็แบบคือคุมื้อนี่แหละข้าวน้ำจำปาก็ยังบ่พออยู่พอกินเนาะ
โดย น้ำจะป่าแบบนี้แล้วถือกินให้มีกินเถอะบ่มีโย
มีอยู่บ่หลังจากตั้งแต่ดำนาแล้วนี่เคยอดข้าวมีบ่
มีนะ
ตอนใดนะจักมื้อเลย
โอ้ ทิศหนึ่งเธอ ค่อยอด
โอนอาทิตย์หนึงพู้
อืม
เจ้าสิอยู่ได้เวลาไป
กินเทละเล็กเทละน้อยนี่แล้ว
เฮ็ด
ใส่กันหมอกน้ำไม้เขา
อ๋อแบบว่า
ปนกันกันน้ำไม้
ปนกันกับหน่อไม้
โดย
ต้มใส่กันเลย
ต้มใส่กัน
โอ้แกงแกงแกงกับข้าวเลยนะเนาะ
โดย
อ๋อ
เกียงกับเขาสดกินแล้ว
พอให้มี
ให้มีแห้ง
พอมีแฮง
น้องนุ่งกับลูกหลานก็กินน้ำกันนั่นแหละ
กินน้ำกันแล้วมันเฮ็ดได้มันบ่มี
อืมพอได้เฮ็ดนาขุดต่อเนาะ
โดย
ขุดเอานี่ได้จักได้จักไห้เลยที่ว่าขุดเอา
ให้หนึ่งก็โอ้ย พอแห้งเลย
จากมือ จากมือให้หนึ่ง
จักมื้อเลยขุดนะ
ห้าหกวันเลยขุด
ห้าหกวัน
โดย
อืม
ขุดแล้วก็ดำ
ขุดน้ำดำไปน้ำบ่หรือว่าขุด
ขุดแล้วก็ แนวนั้นแหละ ขุดน้ำแล้วก็ดับ
ขุดดำได้ชำใดก็ดำชำนั้น
โดย
โอ้
บ่ง่ายเด้ขุดนี่เพื่อสิได้ให้หนึ่งนี่
โอ้บ่ได้ง่ายเลยขุดนะก็เฮ็ดไปแหละ
ได้ ได้จังไห้เลยทั้งหมดที่ว่าเจ้าได้ดำที่เจ้าขุดนะ
ได้ดำบ่ประมาณสิบหก
เออ สิบหกไห้ผู้
ขุดแต่เดือนเจ็ดพอแล้วก็ได้อยู่
คู่มือนะเนาะ
คู่มือแล้วขุดว่า
มือละเล็กมือละน้อย
สิบหกไห้ถือว่าเก่งเติบเลยนี่
เปลี่ยนกันขุดบ่หรือว่า
เปลี่ยนกันขุดแล้วหลานมันลายดิ
อืม
จากว่าผู้นี้เมื่อยเนี่ยก็เปลี่ยนกันน่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเนาะ
โดย
เราบ่อยู่
บ่อยู่ไปหาพื้นแล้ว
เจ้าเจอ
อยู่ไสแหละ
บ่สู้ ไม่ใส่ เล่นกันหรอดิ
บ่เห็นแล้วหันห้ำในทื่นน่ะทื่นแล้วบ่เห็นแล้วบัดนี้
ก็เดินสิ ว่า
ไอ้เกิ่งบ่มีดอกไอ้เกิ่งป้าคนอื่นเนี่ย
อืม ไม่ใช่
บ่มีนะหลับป้าคนอื่น
บ่มีนะ เออนี่นะ อ่า
ไอ้เกิ่งใส่ลุงเชย โอ้ย
ใครมันบ่ให้เนาะ
อืม เพราะว่า เจ้าเนี่ยก็สู้ชีวิตมาจนอายุสามสิบกว่าปีเนาะสู้ชีวิตแบบว่า เลี้ยงน้องแบบนี้เด้เนาะ
เลี้ยงน้องแบบนี้
อ๋อ แปลว่าเจ้าเนี่ยเลี้ยงหลายคนอยู่นี่นี่
มันหลายคน
เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปจังซั่น เพราะว่าสู้ชีวิตขุดไป
ขุดไป
ก็มีอยู่บ่เวลาแบบคนมาเขาให้แบบใจดีเอารถให้เออมาไถเอาอย่างเล็กๆน้อยๆมีอยู่
บ่มีนะ บ่มีเนาะนะ
บ่มีบ่
เงินก็บ่มีสิได้ได้เขาให้เขาเอา บ่ได้ดอก
อืม
เทื่อละว่ารถซีนั่นน่ะแนวนี้ไผรถไผแล้วก็มี คอยว่ามันจะวนหมอว่าแนวนั้นก็ขุดเอาดีกว่าว่าในใจคอย
อ๋อ อ๋อ
สบายใจกว่าเนาะ
สบายใจกว่าคอย
แบบว่าเถียงใกล้ๆกันนี่เขาผู้มีรถนะบ่เขาเว้าแบบนั้น
โดย
ก็ เขาว่าแบบนั้นเฮาก็อย่าเนาะ
เฮาก็ยาแล้วเขาเว้าแนวนั้นเฮาบ่อยากวนนำมัน เขาด่าเฮาบ่อยากได้ยินนะแนวนั้นนะคอยแนวนั้นนะแต่ว่า
อ๋อ ดีดีดี คือเจ้าก็ดีคือกัน เฮาก็บ่มักคนด่าคนป้อยกันนะเนาะ
เออ
แม่น
เฮาก็บ่มักคนด่าคนปล่อยนะ
เฮาบ่มีเฮาก็ขุดเอาได้ซำใดก็กินเนาะ
นะ เฮาก็บ่มีก็ แม่น
อืม ถือว่าสู้ชีวิตที่อ้ายน้องลอย สุดยอดเลี้ยงน้องแต่ละคนก็จน ได้ไพ่ได้เคยเนาะ จนลูกหลานใหญ่บางคนก็ได้
คันยามแลงเด้จ้ะยามแลงเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังยามแลง
ยามแลงหา อืมเฮ็ดหยังเวลาเวียก
หาหยังหาเงินหา
เวียก
ยามแลงบ่
คำแบบใด
อืม
เทื่อเขาเฮ็ดวิกก็ไปเฮ็ดวิกข้อย
ไปตัดวิกนำเขา
เออไปใส่โพยโปกวิก
เฮ็ดทานขายก็เคยเฮ็ดอยู่บ่
เคยอยู่แต่กี้อันนี้หมอหมอพาเฮ็ดก็ยาแหละ
บ่มีแนวแก่บ่มีแนวตัดเนาะ
บ่มีแนวแก้บ่มีแนวตัดเฮ็ดได้
อืม
ส่วนหลายนี่มีแต่ไป รับจ้าง เขาเฮ็ดวิกนะบ่
โดย
ยามแลงน่ะ
แม่น
ใช้ปุ๋ย
เฮ็ดวิกใส่โพย
เขาจ้างได้ได้แบบนั้น
เขาจ้างเป็นวันวันแปดสิบเทื่อ
กินข้าวนำเขาบ่
เข้าเฮาเองนี่แหละ
ข้าวน้ำเขาถือไปกินเองเขา
แม่น
วันหนึ่งแปดสิบ บัดมาก็ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ลูกให้หลานก็หมดบ่พอช้ำ
แม่น บ่พอซะ
อืม แบบหมักพริกเกลือแป้งนัวนี่บ่มีก็บ่ได้ใส่เลยเนาะ
บ่มีก็บ่ได้ใช้เลย
บ่มีบ่ได้ใส่เลยพี่น้องเอ้ยหมักพริกเกลือแป้งนัวนี่
บ่พริกเกลือเป็นนัวนี่บ่มีบ่ใส่เลยแกงหน่อไม้กะ
บ่ใช้เลยบ่มีให้ได้ได้ไปขอนำเขาเขาก็บ่ให้เนาะ
เคยมีบ่ไปซั่นบ่ได้ใส่เกลือกะ
มีเหรอเธอบ่มีให้ได้ได้
มันก็สิไปแต่กินอยู่บ่
โอ้กินไปแล้วให้ได้ได้มันบ่มีกินก็บ่แซ่บเอ้ย
ชื่อๆชื่อเลยเนาะ
ไม่
อืมซื่อๆใช่แล้วบอกคำไผ
ซื่อๆนี่คือนะเฮาต้มใส่น้ำละลานี่เนาะ
อืม
อันนี้บ่มีเกลือใส่มันก็บ่มีรสชาติเด้บ่
ไม่ มันมีรสชาติกินแล้วหากกินไปให้ได้ได้มันยากแล้วเนาะ
มีแต่จางเด้
อืมแม่นแหละแล้วมันบ่มีเห็นนะมัน
มัน
เห็นบ่
จำเป็น
หิวมัน
มีการ
นะนะ
หิวเนาะ
จำเป็นแล้วนะ
อืมมันจำเป็นมันหิวคือว่าแหละคนมันหิวมัน
แม่น มันมันหิวแล้วมันกินไปได้มันสดใจได้กับเกลือนะ
อืม บ่ได้สนใจ
เผือกมันเนี่ยหาขุดเผือกขุดมันเนี่ยบ่มีบ่มันกะ
มี
พอได้ขุดอยู่บ่
พอได้ขุดเนาะเขาเห็ดบ่หลายตั้งถือบ่มีเขาขุดหมดถือมันก็ได้
อ๋อแต่มันสิขุดมากินกันยังทางยากเนาะ
กินไป เฮ็ดได้มันกิน
ต้มกิน
มันเครือเป็นหัวหั่นน่ะวะยาวๆลงดิน
ต้ม
แม่น
หั่นน่ะวะ
โดย
อืม
ขุดเพื่อสิถึงอันขาวมันก็บ่โทษเด้นั่นก็ดิ
โอ้
แค่แอวยังบ่ถึงอันขาวเนาะ
แม่น
บางเทื่อเพียงแอวก็ยังบ่ฮอดใช่บ่ดิ
เออหมด
ขุดไปเนาะมื้อ
เพื่อสิได้กินกา
ขุดไป
หนึ่งขุดได้หลายบ่มื้อหนึ่ง
ได้รับตาหนึ่งเธอ
ตาหนึ่งนี่หมดมื้อเดียวบ่นี่
หมดได้คนอยากเนาะมันหมด
ตาหนึ่งอะได
เลย
ต้มกินนี่
กระตาต้มกิน
ต้มซื่อๆบ่ได้ใส่หยังเลย
ไม่ได้ใส่หยังน้ำตกน้ำตาลก็ไม่ได้ใส่สั่งก็ไม่ได้ใส่เฮ็ดไปแล้วคนอยากแล้วไปกินไป
กินไปพอบรรทังชีวิตเฮาเนาะพอได้อยู่รอดนะหมู่
แม่น พอได้โยหลอดโมยาเขาคือวันแนวนั้นมีใจพอ
พาลูกพาหลานกินแบบนั้นแต่
แม่น
นี่แหละชีวิตของคนเฮาพี่น้องเนาะคันว่าผู้ใดบ่เคยลำบากนะอาจสิบ่ฮู้จักเนาะการลำบาก ที่ว่าคนที่ว่าเพิ่นลำบากในเพิ่นน่ะมีความรู้สึกแบบอันนั้นเลยนะมาตู้กับไผ
แม่นข้าวหาสิกินก็ตั้งแต่ข้าวบ่มีเนาะจักสิเอาหยังแหละชูลูกชูหลานกินก็คิดหนักเลยเนาะบัดบ่มีแท้ๆนะ
ว่า เราว่า
แนวเฮาบ่มีเด้ต้นทุนเฮาบ่มีน่ะเนาะ
แม่น
มันบ่คือเด้ผู้มีมีต้นทุนไว้แล้วแหละเฮ็ดจั่งใดก็ได้
แม่น
ผู้มีพ่อมีแม่ปูทางไว้ให้อะนะ
แม่นแม่น
เฮ็ดหยังก็ได้เฮาที่ผู้บ่มีทุนแล้วก็พ่อแม่เฮาก็บ่มีจังซี่เนาะ
แม่น
ต้องสู้ชน
สู้สนดิ้นรนไป
แม่น
เคยบ่แบบว่าบ่มีเงินในกระเป๋าจักดีดีเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้นี่มีอยู่บ่
มีอยู่นะ
เฮ็ดแนวใดอะ
อันนี้ว่า
ชีวิตเจ้านะเฮ็ดแนวใดเจ้าสิ
โยอะไร
เจ็บก็ต้องอยู่
โยเฮ็ดได้
ป้าให้เช่าเอง
ปะให้มันเศร้าเองเถอะมีพันหนึ่งสองพันซื้อยาซุ่มเถอะ
โอ้
รับน้ำเขาเขาก็มาให้เนาะ
เฮาบ่มี
ถึกบ่มีเลยได้จ้ะบ่มีเลยบ่ได้กินบ่
บ่มีก็ไม่ได้กินเลยนะ
จนมันเช้าเอง
มันเศร้าเอง
คันเป็นนักเป็นนาเป็นแบบ อาการบ่แม่นไข้ธรรมดานี่ก็คันว่าตายก็ตายซื่อนั่นนี่เนาะ
ตายซื่อๆแหละ
เฮาบ่มีเงินไปซื้อซื้อยากินเด้
เฮาบ่มีเงินเฮ็ดได้
อืม ถือว่าสุดๆแบบว่า คนที่ว่าในบ้านในเมืองนี่เพิ่นก็บ่เบิ่งเนาะเพิ่นก็บ่เบิ่งแฮง
โอ้แห้งไกลแล
แฮง้ไกลบ่
วแห้งไกลแล้วเขาบ่เบิ่ง
ย่านว่าเพิ่นผู้มีเงินมีคำแบบว่าญาติห่างๆว่าโอ้ลูกหลานจังซั่นจังซี่
โอ้ซาซาซานั่นนะบ่มีดอก
บ่มีเลย
บ่มีเลยนะ
หากแต่ว่ามีอยู่พี่น้องอะเนาะ
มีอยู่พี่น้องเเขาบ่มี
แต่ว่าเฮาบ่มีแต่เขาบ่นับถือเฮาเป็นพี่น้องครับ
แม่น
เขาย่านเฮาไปอาศัยเขา เพราะอีกอย่างหนึ่งก็เขาย่านเฮาไปอาศัยไปเพิ่งเขา
อาศัยแกตุมัด
พอได้แต่อาศัยไอ้เกิ้ง มาทางนี้ พอจะได้เอาเขาเมื่อช่วยลุงนี่
นี่ นะ
แน่
มีคนไปเอาแล้ว เอา
นี่แหละชีวิตของเรา
ลุงอยู่ตรงเบนนั่นดิเราโทรหา
ชีวิตของเรา
ไม่
พี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดๆใน ในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอ่ะ ที่ว่า แบบว่า
ได้ยินเสียงไอ้เกิ้งเนี่ยนี่
มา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 ยืมพี่ ยืมน้องเฮาพี่
ได้ยินเสียงไอ้เกิ้งได้ในในรถมุมิกรถไห้แอกแอกขึ้นมารถ
ไอ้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 
นี่เขาไปนั่งเบิ่งทางนี้ลูก
เอ้ยได้ยินเสียงน้อยหนึ่งก็บ่ได้
นั่งเบิ่งพี่ นั่งเบิ่งทางนี้
เนาะ
นี่
อืม
นั่งเบิ่งทางนี้
จะเอามือซอยลุงอยู่บ่นี่ ไอ้เกิ้ง จะเอามือซอยลุงอยู่บ่เข่านี่
เราโทรเลยดิ
ใครจะมาเอาซอยเพิ่นน่ะ
ลูกมาจาก
ลุงอีกคนนึง
โอ
โดย้อยู่
มีลุงอีก
โดยอยู่เป็น
สิ่งนี้ก็ให้น้องเจ้า
โล
สอบหนึ่งปะอยู่ในเฮือนนี้สอบหนึ่งเมื่อ
บ่ได้คันเรา
มาแล้วก็มัดแล้วก็ไปเอาอีก
คันเรามาเอาได้สองเถื่อก็เอามาสองเถื่อแล้วไปพี่จ๊ะ
อ๋อปะเอาอย่างนี้แหละ
ชุแล้วแต่เล่าแล้วอันนั้นเนาะ
เลย เออ
เราเอาเมื่อ
อืม
ตอนไหนก็ชุแล้วแต่เล่าเราจะเอาเมื่อเบิดปลาเดียวก็ชุแล้วได้น้อยเกิน
เอาโด
คันเราบ่นักเนาะ
โดแล้วแต่เพิ่น
มีอาหารกินแบบนี้จักมื้อได้กินสิหมด
นะอันนี้บ่
แบบไข่นี่แล้ว
มันลายมือแล้ว
ประหยัดกินบ่
ประหยัดกิน
อ๋อแบบว่าเคยกินอยู่บ่ไข่แบบว่า
อันหนึ่ง ก็คือ
บ่เคยกินนะ
บ่เคยกินอีก
บ่
ไข่ไก่นี่ได้
โดย
อ๋อเฮ็ดได้กินเนี่ยเมื่อนี่ ต้มบ่หรือว่าทอด
ทอดกินนั่นแหละ
ทอดแกงกิน
แกงกิน
แกงใส่ผักใส่หญ้าใส่ขิงใส่คาง
ครบแล้ว
แกงไข่ เห็นแต่เพิ่นแกงไก่พี่น้องมานี่แกงไข่
ลูกหลานหลายได้ไปไปทอดเนี่ยห้วย
ชูลูกชูหลานกิน
บ่ได้
ไปต้มกันไล่เฉพาะหน่วยหน่วยก็เบิดไว้ได้เนาะต้มเนาะ
โอ้
จะค้นเจ้าอ่ะบ่แม่นแปดผัวเก้า
ไป เก่าขวด
แปดคนเก้าคนไว้กัน เก้าคน พอดีเก้าหน่วย
มา เบิ่งเบิ่งอะไร อะไรมาแล้วเออปูนปูนว่ะ
สามมื้ออะ มื้อเดียวก็เบิดแล้วเนาะ
เนี่ยปูน
เนาะบ่จอย
อืม
เอาต้มเทื่อละเก้าเอา
ปูน
ไป
นะไปเออไป
ไป
หกเจ็ด
เจ็ดแปด
แปดเก้าทั้งเอื้อยทั้งน้องแล้วเด้
น้องเราก็สอง
ฮะเด้
สองคนน้องคอย
มาหลานได้สี่
ลานหันสี่
สี่คน
อืมหกเจ็ด
แปด
แปดคน
ประมาณว่าจากมือกินข้าวนี่อ้าวเจ้าประมาณเบิ่งอ้าวมีแต่คนใหญ่ๆกินนะ
มื้อหนึง กิน
เราว่าสองอาทิตย์แต่ว่า
กินข้าวนี่
ว่าเจ้าประมาณเบิ่งนี่จากมือนี่เฮานี่ประมาณเองนะให้
ประมาณว่า
มาให้เราประมาณนะเฮาประมาณเองจากมือ
ได้รอบสิบห้ามื้อน่ะเนาะ
ประมาณนั้นแล้ว ครึ่งเดือน
หากแต่ว่าหากหากแต่ว่า
เครื่องเดือน ไปว่าบ่หอด
จัก
แต่ว่าไข่นี่
คนมันหลายบ่หอด
มื้อนึงไข่นี่
แม่นนั่นแล้วไม่เถอะ
เฮา เฮาเฮาไล่ใส่คนมันหลายบ่หอด
คันมาต้มนี่
บ่ฮอดดอก
สิบวันนี้ยังจักสิหอดจักบ่
สองอาทิตย์นี่ว่า
แม่น
ถ้าว่าไข่นี่ต้มมื้อนึงก็อยากเบิดได้เนาะ
เรา
เอา
เฮาประมาณเบิ่งในช่วงว่า
ผู้ละหน่วยละหน่วยเอา
เฮามานี่เนาะ ตอนแลงตอนเช้านี่ ได้แล้วอัน
สองโลเอา
หวดหนึ่งนะ หวดหนึ่งโลดเฮาไล่หวดหนึ่งโลด
สองโล
อืม
บัดนี้ตอนแลงอีกก็หวดหนึ่งนี่อ้าว มันสิได้จังได๋บัดนี้เข้านี่
มื้อละ อย่างน้อยก็มื้อละสามหวดนะ
บ่
เศร้าสองโล
บ่บ่ไล่เซาสามหวดหรือสองหวดซะ
สองหวด
เศร้าสองโลแรงสองโลอ่ะมื้อละสี่โลอ่ะ
อ้าวมื้อละสี่โล
บัดนี้สามสิบโล
สามอันห้าสิบโลอะไรจักมื้อจ้ะ
มันห้าสิบโลบัดนี้
อ้าว
ไล่เอามื้อละสี่โลบ่จอย
จนบ่ฮอดแล้วเนาะ
หลายเด้อมื้อละสี่โลนะ
อืม
อ่ามื้อละสี่โล
กินหมดเลยเลยเนาะ
หมดเลยได้สี่โล
อืม
สิบมื้อก็สี่สิบโล
อ่า
บัดนี้เราก็บ่ได้ไปขอข้าวหลายมื้ออยู่ มีอยู่บ่ข้าวอยู่เฮือนกินนะทาง
สิบปลายมื้อ
บ่มีนะ
ไปตะเบิ่ง
บ่มี
บ่มีเลย
แม่
มื้อนี้เห็นไหม
โดย
อ๋อเอาที่คิดว่าคันว่าบ่ได้ตอนนี้สิเมื่อกินอยู่ไสคิดว่าคันว่าบ่มีคันว่าเจ้าอยู่เฮือนจะ
ใส่ไหนไป
พอเอานี่แหละ
อ๋อ
ปิดดอกไม่เอาปิดดอก
ขอเอาเมื่อกินก่อนเนาะเป็นทางชีวิต
โอ้จะไม่หอมคักเนาะ
กันหลังเกลือไม่รู้
แพงอะไร
แพงอยู่บ่
บรรเทาชีวิตพี่น้องเลย
ว้าวไปมา
แพงอหลีเนี่ยแพงกว่าแม่นี่ฮะ แพงกว่าแม่มันนี่ฮะ
ว้าว
เนาะ
ว้าวเพลง
โอปูดโอปูดอันนี้
ว้าวเพลง
อ้าโธ่ไอ้เกิ่ง
ลูกกับเมียให้แพงกว่ากัน
สำคัญ
สำคัญ
ดู
แม่นบ่บ่
เว้าเป็นแน่เกิง
แม่นบ่แม่นแพงแม่มันหลายกว่าไปจัก
โอ้ยแต่ว่า
แม่มันนี่หอมปูดปูดไปคืน ไอ้เกิ่งนี่
หอม บ่หอมลูกได้แบบมันจะวานมาแม่นหอมไม่เห็นได้
เอาไปตอนคืนมันแล้วหอมแม่มันลอยหอมแม่มัน
อ๋อ
จะได้แน่บ่ได้กินนู่นแล้วว่ะ
นอนหลับแล้ว
ไอ้เก่งโหดด
โอ้
ี
เนาะ นายบอกให้ไปย่ามก็จะไม่ได้ไปเฮ้ยคิดฮอดเมียยันเมียนอนบ่รับ บ่ไป
ตีดอก
จะน่าให้ก็ย้ายดีกว่าเมียให้ล่ะวะ
นี่เนี่ย
คันเมียให้เมียไผนอนนำนี่เว้นอีก
ดังแล้วไผนะ
ก็อยู่อีกนั้นก็
ดังแล้วไผนะ ตู้กับไฟไปดังให้ได้นะไหม
ยิงเอาไปหัวเนี่ยต่อ
ได้บ่าวลาวสิไปแล้วบ่ไปเบิ่งดิ
ข่อยข่อยจูบ่เป็น
ยัง
ข่อยจูเป็นในทาน
เย็น
กินน้ำดูแทบเป็นหยังมื้อนี้
นอนเลย
มันฮ้อนมันแดด
แต่ว่านะย่างไปเลยเรือแตกเลย
เออจะเบิ่งดูหา
บัดมื้อนั้นไปน้ำน้องเพ่งนี่ไปจนว่าเหือย่อยบ่เห็นได้แตก ไปนี่สามลักสี่ลักกลับไปก็มาน่ะ อันนี้ย่างไปหาพื้นเนาะเดี๋ยวมาเหือย่อย
เราอยู่ดีมีเฮงเลยดิ
เรา
ยังมีเหือมีแห้งแล้วบัดนี้หั่นน่ะ
เออ
เราอยู่ดีมีแฮงแล้วนี่แหละ
มื้อนั้นน่ะ
ไปเอาวานให้
เหือบ่มี
อายน้องมาก็ดีใจเนาะมาหาน้อง
เพิ่นเบิ่งโลด วานนะฮะวานมันจะกินนี่นะฮะ
วันนี้พี่ครับ
แต่ว่าเจ้า
แม่นเขา
ดนๆบ่มาที่หนึ่งมาหาน้อง
เขาว่าทีมงานถากมาทีมงานตัวใดเขาก็ยังบ่เข้าใจ
แม่น ดนๆแล้วตั้งเธอก็
โอ้โหเด้อ
มันไกลเด้เฮาก็
อ๋อแบบ
บ่
พ
ว่า
มีรถบ่มีราง
ยานทีมงาน
เอามากิน
นะ
มาที่นี่
รถเอามากินรถมากับไงนะพอไผ่จะกินน้ำกินรถ
อยากเวียกอยากงานนำเนาะ
มันยากเวียกยากงานน้องๆแล้ว
ทีมงานเขามาพรบ่
แม่น
เพิ่นเอาหวานดีพิกรรมมาให้
ถ้าเจ้าไป
อืม
ก็แบบว่าขาดแนวอยู่แนวกินเนาะ
ก็ต้องต้มกินแต่เฮายังบ่ทันออกไผพุ่นติแต่เก่า หวานดีพิกรรม
เราผิดกรรมเวลาเขากินเขากินพริกกินหยังแล้วเขาก็กินแบบนี้นะ
อันนี้ เราก็ ถือว่าลำบากเลยพี่น้องเลย
อืมบ่แม่นบ่อันว่าให้
ว้า พอน้อยว่าพอน้อยนี่จนเหือ
หากยานางแดง
เหลือแต่
แม่น
คนที่ตกแต่บ้านจุ่มมัน
อันนี้เจ้าสิตุ้มเองบ่ห่ม
ตัวเองหั่น
เจ้ามีผ้าห่มจักพื้นนะเจ้านะ
บ่มีมีแต่ เฮินเดียวแหละอยู่เถียง
ตุ้มจะค้นพื้นเดียว
โอ้
ดึงไปดึงมาทัน
สบายดีน้องร้อย
ดึงไปดึงมาอยู่ในหันแหละ
สบายดี
ดึงไปดึงมา
สบายดีเดูดูดู
แม่น
เอ้าบ่คนนั้นดึงเจ้าบ่หนาวอ่ะจ้ะ
สบายดี
โอ้หนาวแล้วอื่นเธอนอนหลับกับปะ <laughs> ดึง
คดนั่นนะคด
เออคดเลยนอนคดเลยขอย
ได้มากินรถบางลำไยนะ
อ๋อ แบบนอนคดกุจูดเลย
แม่น
กินได้แต่ว่า อันนี้